สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักทั้งหลายนะครับ คลิปอาจารย์มานพวันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ขึ้นปีใหม่แล้วปี 68 นะครับ วันจันทร์ผมจะพูดเรื่อง Greater Bangkok ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีอาจารย์ชัชชาติ เป็นพ่อบ้านเราอยู่ ผมจะพูดเรื่องนี้นะครับ ย้ำอีกทีวันจันทร์ผมพูดเรื่องนี้ วันอังคารผมจะพูด Real Estate Go Inter นะฮะวันศุกร์ผมจะพูดเรื่อง Real Estate งานกระตุ้นเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศซึ่งผมจะพูดหลายเรื่องเลย ท่านรู้ไหม ว่าอเมริกามาซ้อมรบอีกแล้วในประเทศไทย รู้ไหมอเมริกาเอาเรือรบมาจอดในอ่าวไทยค้างอยู่ตั้ง2 อาทิตย์ เพราะอ่าวไทยเป็นทะเลเปิดอ่าวไทยเป็นทะเลเปิด บ้านเมืองเราเนี่ยก็จะมีเนี่ยเรือรบอเมริกามาจอดเดี๋ยวเรือรบจีนมาจอด มันก็จะมาลบกันในอ่าวไทย นะครับวันศุกร์ผมจะพูดแยะท่านอุ๊งอิ๊งจะทำไงเอากลับมาพูดเรื่องวันจันทร์ ผมใส่อันนี้คือเตือนผู้ว่าชัชชาติว่าผู้ว่าครับ ผู้ว่าแก้ได้ไหมไอ้เนี่ย ควันพิษเนี่ยฮะ ควันพิษนี่คือโรคร้ายนะครับเพราะเราเผาน้ำมันในเมืองใหญ่ผมพูดเจาะจงไปเลย ผมบอกหลายทีแล้วต้องห้ามเผาน้ำมันในเมืองใหญ่ ต่างจังหวัดก็ต้องห้ามเผาถ่าน เมื่อครบซีซั่น ผมพูดครั้งที่แล้วแล้วท่านอุ๊งอิ๊งรับผิดชอบ ชนบทไม่ให้เผาถ่าน ให้ไถแล้วทำปุ๋ยทันทีห้ามเผาถ่านในกรุงเทพมหานคร ห้ามเผาน้ำมันรถเผาน้ำมันเอาออกไปให้หมดเหมือนเมืองจีนไม่ให้ ในชั่วโมงเร่งรัดไม่ให้รถเข้า กรุงเทพนะครับ4 ชั่วโมงตอนเช้า4 ชั่วโมงตอนเย็น 3ถ้าใครไม่มีรถเข้าเราจะมีรถไฟฟ้าวิ่งส่งตอนเวลา ไครซิสเท่านี้ครับ ผมพูดหลายทีแล้วครับ ตรงนี้ผู้ว่าแก้ไขไม่ได้อีกหนึ่งปีใช่ไหมครับหมดเทอมผู้ว่าแล้ว ผู้ว่าฝากผลงานให้ผมหน่อยนะครับ ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านเก่งจะตายไป แก้ตัวนี้ให้คนกรุงเทพหน่อย1ป้องกัน2แก้ไขท่านมีกฎหมายอยู่ในมือท่านมีคนช่วยงานอยู่ในมือ ไทยซะนะครับแก้ไขเนี่ยท่านไม่อย่าไปหน่อมแนมโอ้ยห้ามเขาไม่ได้ท่านห้ามได้กฎหมายมีกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อม ไฟไหม้กรุงเทพท่านยังใช้กฎหมายนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วผมพูดแล้วจะต้องพูดอีก ท่านป้องกัน1ห้ามรถน้ำมันวิ่งโดยเฉพาะยิ่งเวลาวิกฤต2ขอให้รถไฟฟ้าวิ่งส่งตัวนี้นี่ give and take นะครับช่วยเหลือคือรถไฟฟ้าวิ่งเพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครจะลดจำนวนรถ และลดจำนวนเผาน้ำมันไปทันทีเลย หายไปครึ่งแล้วนะนี่คือการห้ามเข้านะครับในเวลาวิกฤต2 work at home work at home ท่านทราบไหมว่าข้าราชการกรุงเทพมหานครมี 80,000 คน ทุกคนขับรถมาทำงานในกรุงเทพทั้งนั้น เอาข้าราชการกรุงเทพมหานครอ่อนเลย 80,000 คน work at home สองคนทำงานเอกชน ท่านให้ทำงานเป็น stack time ช่วงวิกฤตไม่ให้เข้านะครับทำงานที่บ้านอาทิตย์ละ3 วัน ท่านทำตัวนี้ท่านอีกให้ work at home ท่านทำได้ใช้กฎหมายวิกฤตขณะนี้วิกฤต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  คนจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วถ้าเสียหาย ถ้าทุกคนเป็นโรคเนี่ยก็ไปหาหมอ คนละ1,000 บาท คนกรุงเทพมีประมาณ10 กว่าล้านคน ใช้เงินเท่าไหร่แล้วครับ1,000 ล้านบาทแล้ว นี่คือการป้องกัน ส่วนการแก้ไขทำ long term ห้ามรถเข้ามาทำแบบเมืองจีนครับ ภายใน3 ปี 5 ปีรถเข้ากรุงเทพจะเป็นรถ EV ทั้งสิ้น เป็นงั้นไม่ให้เข้าออกไปข้างนอกนอก50 เขตนะครับ ให้เวลาก็5 ปีนะครับ ท่านต้องทำให้ได้ นี่คืออาจารย์ชัชชาตินะครับ ฝากไว้ คนที่จะมาใหม่ไม่ว่าใครทั้งสิ้น จะเป็นผู้หญิงผู้ชายคราวที่แล้วผมก็บอกว่า ผู้ชายอีกคนซึ่งแพ้อาจารย์ชัชชาติคราวที่แล้ว คือดรสุชัชวี มาเป็นถึงสภาวิศวกรรมสถานแห่งชาติ ท่านต้องแก้ให้ได้ เสนอวิธีแก้ไหม คนที่สามอยากได้ผู้หญิงไหม แต่คุณสมัครสุนทรเวช พ้นจากนายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้ว่ากทมนั่นคือคุณอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊ง ถ้าท่านพร้อม คุณอุ๊งอิ๊งมาปรับตัวซะเอามือขวาเป็นวิศวะ ซะ แล้วมาช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานคร ส่วน RECU นะครับ ขณะนี้นะครับท่านขาย ไม่ออกแล้วครับ ใครจะมากรุงเทพไม่มีครับ แล้วยิ่งท่านผู้ว่าอดีตนายกเราผมพูดครั้งที่แล้วแล้ว ท่านกำลังทำร้าย ตลาดที่อยู่อาศัยของคนผู้มีรายได้ปานกลาง ขณะนี้ ที่อยู่อาศัยกรุงเทพมหานคร ผมพูดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอโลนนะครับ มีบ้านล้นตลาดอยู่300,000 ยูนิต 300,000 ยูนิต นะครับ กว่าครึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของคนชั้นกลาง คือต่ำกว่า3 ล้าน 5 ล้านมา ล้นอยู่แล้ว ท่านกำลังหาที่อยู่อาศัยให้กับคนผู้มีรายได้ดีไหมดีด้วยการเช่า 99 ดีไหมก็ดี แต่กฎหมายมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดครั้งที่แล้วแล้ว อย่าให้ถูกเขาเล่นงานซะอีกท่านไปเปลี่ยนกฎหมายก่อน แล้วเอาที่ดินของรัฐมาให้เช่าได้ก็เหมือนสปกนะครับ คราวนี้อย่างนี้ ท่านอย่าทุ่มตลาด ท่านอย่าทุ่มตลาด ทันทีที่ออกมาล้านยูนิตที่ท่านคุยคุยนักคุยหนาเนี่ยนะ4,000 บาทเนี่ยนะครับ 99 ปีนะครับ ให้คนชั้นกลางเช่าได้ 99 ปีเนี่ย ท่านจะทุ่มตลาดไปอีกล้านยูนิต แล้วมันจะล้นไหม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 มันก็ล้นตลาด มันก็โอวิว และจะทำให้ SME ของ Real Estate เนี่ยเจ๊งหมด ท่านหวังดีอะแต่ผลมันออกมาร้ายเหมือนโปรยเงินโปรยเงินโปรยเงินเนี่ยเพราะฉะนั้น ท่านกลับไปทบทวนนั่นหน่อย ท่าน เก่งมากนะครับหลอกได้ด็อกเตอร์เป็นทุนราชการนะครับได้ที่หนึ่ง นะฮะตำรวจแห่งชาติ เพื่อนรักท่านก็ได้ที่หนึ่ง ท่านรู้จักจำท่านปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ได้ปะคู่กับท่านมาเลย ไม่รู้ไปไหนคนนี้ก็คนเก่งอีกคนนึง ท่านคิดซะหน่อยถามคนอื่นเยอะๆนะครับ แล้ว ขอร้องเรื่องบ้านนี่นะครับ มีเวลาหน่อยหนึ่งทบทวนเอาปากท้องซะก่อนครับ ปากท้องคือน้ำท่วมไม่ช่วยเขา ข้าวปลาไม่มีกินน้ำท่วมแล้วจะแก้ยังไงเอาตรงนี้ครับ emergency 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 ช่วยซะ real estate รอได้ครับนัก real estate ทั่วไป เมื่อวานนี้ก็ประกาศท่านรู้ไหมครับ big shot ใน real estate เบอร์หนึ่งนะครับ Land and House ปีนี้ ลด การผลิตบ้านขึ้นมาใหม่ไปดูสิครับ Top 5 ปีนี้จะเปิดตลาดการเช่าไม่เปิดตลาดการขาย เขาปรับตัวเร็วมากแต่ส่วนท่านยังดันตลาดเข้าไปอีกบาปกรรมบาปกรรมบาปกรรมคาสิโนเลิกนะครับเอาใบยมุก4อย่างเลิกได้ไหม วันนี้แค่นี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะนี่คือปัญหาแห่งชาติครับอย่าเผาในเมืองอย่าเผาในต่างจังหวัดนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับขอให้ทุกคน โชคดีครับ